เก็บภาพบรรยากาศตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ เพื่อไปชมขบวนแห่ผีตาโขนนะครับ คณะทัวริงจากจังหวัดขอนแก่น มหาสารคาม สกลนคร อุดรธานี แล้วก็ทีมงานอีกหลายคันนะครับ ก็กำลังจะเดินทางไปดูแห่ผีตาโขนนะครับ นี่นะครับบรรยากาศตอนเช้าก็กำลังเก็บของนะครับบิวน้องรักเป็นไงนอนหลับสบายนะเมื่อคืนอ่าบิวน้องรักนี่
แดงกว่ารับ
กระเป๋าใบนี้ลงอักขระอาคมเรียบร้อยแล้วครับกระเป๋าใบนี้ครับอ่าเดินทางปลอดภัยนะครับ
มีไปซ่อมไป
อ่า <laughs> เออมาดูเสียมดนะครับ
ปากเสีย
เสียมดครับได้ข่าวว่าเสื้อมากับเฮ่เนี่ยเรียบร้อยแล้วเปียกเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับโอ้นี่ครับ
อ่ามากับเฮ่
มากับเจ๊นะครับ
มามากับเฮ่ครับมากับเฮ่อ่าตอนนี้ก็กลายเป็นคณะดักดานแล้วใช่ไหมครับ
ดักดานแล้วครับ
อ่าดักดาน
ยังไม่เห็นเต่าป่วยเลยครับ
เต่าป่วยยังไม่ถึงงานครับวันนี้ครับเต่าป่วยยังไม่ถึงงาน
เต่าป่วยยังอยู่ในกระเป๋าอยู่ครับน่าจะเอามาหมดทั้งขอนแก่นชุมแพแล้วก็ปอเมียงหนีเที่ยวนี่ไม่ไหวครับ
นี่บรรยากาศนะครับ
ใส่ไม่ไหวครับคนเดียว
อ่ะ มาดูด่วนพิเศษชุมแพนะครับเออสารวุฒินี้แม่ยายเที่ยว <laughs> มากับแม่บ้านครูใจครับน้องเมย์คนสวยนะครับนะนี่ห้อยท้ายตลอดนะครับ ขี่ไปบ่นไปบ่นให้ผัวตลอด
แกแล้วมายิงส่วงหัวทางนี้มึงยิงอะไรดีเหรอ
อ่าก็ฟังทางโน้นประธานตั้มนะครับ ส่วนคันนี้ครับเป็นของคอยจูออนทัวร์นะครับนะคอยจูออนทัวร์จากอินโดตอนนี้กลายเป็น touring แล้วนะครับนะแต่เมื่อคืนนี้โดนฝนตกนะครับอย่างหนักเลยนะครับนะรู้สึกว่าไม่ค่อย work ครับที่เอาชิวหน้าออกนะครับโอ้โห ไม่น่าไม่น่าเลยนะครับ ประธานครับเป็นไงครับเมื่อเมื่อคืนนี้นอนหลับสบายไหมครับประธานครับได้ข่าวว่าโดนโดนโจมตีตลอดเลยใช่ไหมครับ
โอ้พลาด โดนโจมตีเลยครับผม
อ่าโดนเจ้าถิ่นโจมตีวิ่งวิ่งในหูตลอดเลยนะครับ
พม่าเยอะขนาดเลยครับ
โอ้โหอ่า
กอย่อยังเอาอยู่เหรอครู
อ่า
โอ้กอย่อเลย
นี่ครับ นี่ครับพี่ฟิวนะครับพี่ฟิว
สวัสดีครับ
โอ้โหนะครับพี่ฟิว
แม่พร้อม
พี่ฟิวนะพร้อมพร้อมมากนะครับอ่าพร้อมมากนะครับ
ใช้คาถาเว้าหวานกับตำรวจไหม
อ่าส่วน ครูเบลครับเป็นไงครับนอนหลับสบายไหมครับเมื่อคืนนี้
เมื่อคืน เมื่อคืนนอนหลับฝันดีครับ แต่ว่าฝน ฝน ฝน ฝนริน
ฝนรินฝนตกนะครับอ่า
อ่าฝนตกครับ นอนอยู่นั่น
ได้มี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 ลงสีไหมเมื่อคืนนี้เครื่องลงสีทำงานไหม
เมื่อคืน ไม่นะครับ
แสดงว่าครูเบลชิงหลับก่อนนะครับเลยไม่รู้เรื่องนะครับ
อ่าหลับ ใช่แล้วครับ
อ่า
ฝนห่ำก็เลยได้มาย้ายนอนอยู่นี่ นอนอยู่นั่นแหมฝนย้อย ส่ำนอนในอั่นน้ำตกว่ะ
โอ้โห
ครับ
นี่นะครับคุณครูเบลนะครับ
บรรยากาศดีครับวันนี้
บรรยากาศดีนะครับ
เราจะโดนฝนทั้งวันครับวันนี้
อ่าแน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณคุณครูเบลนะครับอ่านะครับนี่บรรยากาศนะครับโอ้โหนี่ครับ
ครับผม
เดี๋ยวเรามาคอยรับชมนะครับว่าทริปนี้จะเป็นยังไงนะครับ จะเจอฝนอีกไหมนะครับอ่า อ่า
ตามชมครับ
อ่าโอ
เปียกแท้
<laughs> โอเคครับผม